มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับ โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับ นักเทคนิคของ เมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับ วันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับ ต้องถือว่าเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจนะครับ นั่นคือตัวแรกนั่นคือตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า upside เปิดต่อนะครับ ให้แนวรับที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ แนวรับไปที่ สี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทนะครับ แนวต้านไปที่ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ วันนี้ราคาหุ้นของ เอ็ม ที ซี หรือว่าเมืองไทยแคปิตอลนะครับ ปิดที่ ห้าสิบ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น สอง บาท คิดเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับในของ เอส พี อาร์ ซี นะครับ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เก็งกำไรจังหวะย่อตัวนะครับ ให้แนวรับที่ สิบ บาทแปดสิบ สตางค์ แนวรับไปที่ สิบ บาทสามสิบ สตางค์ สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้านไปที่ สิบสอง บาทยี่สิบ สตางค์ วันนี้ราคาหุ้นของ เอส พี อาร์ ซี นะครับปิดที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ ลดลง หกสิบ สตางค์ คิดเป็น ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิด นักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่าน ผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม